พ่อหนุ่มคนนี้กำลังจะปีนต้นไม้ <laughs> ต้นตาล
เออ คุณต้องเจอคุณหนุ่มคนนี้จะไปกินตา
พอหนูก็ดีก็ได้เลยเด้ออีกวะ
ว้าวอย่าว้าวนั่นน่ะ
ว่า
ตัวลงได้นั่นน่ะ
มันคือเงียงเฮ้อเนี่ยนะ
จ้ะ มันสิปักหำซะแล้ว
มันก็อ่อนนะเพื่อตอนของคิ้วขึ้นมามันอ่อนวะนี่
อยู่ใส่
คิ้วนะปอ
โอเค
ขึ้นตอนไหนนะ
ฟังจิตหลังน่ะ
กกนี่นะ
อืม
เมื่อเด้อเมื่อผ้าทุ่งยางมาพร้อม
ฮะ
เมื่อผ้าหลังทุ่งยางมาให้พร้อม
ยา ขายกินได้สักสองหน่วยก็ยังดีเลย
บ่เห็นนะเจ้าเอ้ยบ่เห็นฮอดเจ้า
เจ้าก็พันหลุดกัว
ตอนนี้กำลัง
งาต้นนั่นน่ะ
พัน หวาน
งาต้นบังอยู่นะโจ กำลังพันหมากตาล
ได้เนาะ
จังหวะนี้ครับ
<laughs> ว้าวยังอีกว่านี้ <laughs> ไล่ง่วงไหมนะ <laughs> ทับคองัวเลยอีก
ตายเท่หมดเลย
ตอนนี้กำลังพัน
ที่มาพอดีเยอะ
เอออ่อนนี่นะ
แรงพืชน่ะเนาะต้องพืชมันน่ะ
วางลูกนี่
แล้วนะง่วน
ก็ได้แล้วก็บอกพันกันดีก่อน
เบิ่งใกล้ๆ
อุ้ย ดีเด้อดีเด้อ
ขากหลาย ทับหัวงัวเลยเนาะ
เด้อดีเด้อ
บ่าวโจโจ้เป็นคนขึ้น
แต่น้ำลูก
แอปในโจ้
ผ่าไม่ตาลูกเว้ย
อันนี้คนผู้ท้ากินเรา
ตอนนี้ครับ
<laughs> เอา
เจ๊เด้อ
เออ
โอ้ยไม่ออกแล้ว ได้ขาดแล้ว
อ่อนเลยเธอนี่นะ
ผมยักก่อนเนี่ย
อ่อนเลยนะ
เอาพืช
งัวกะสีมาถากินมักตาลอ่อน
นี่ทางงานนะนี่
<laughs> หายไปไหนกูฝากโอ้ย
พันเลยวะแล้ว
ผัก เอามา
งานโมโม่
เผื่อเอาซื้อผักอีโตะมา
โอ้สวย หากินอีกเทื่อหนึง
ไม่ต้องพัดไปเลย
อดีโหดกว่าหมู่ถือผ้าอีโต้
ฮะ
เตรียมตัวกิน
เตรียมโตกินเพิ่นว่า
ลุงก็เอามาใส่อีก
เอาถุงยางมาใส่เอาพร้อม
ให้มันได้ละลาย
เอามาเผื่อให้อยู่บ่
ไอ้หยัง
ทุกอย่างค่ะ
เรามาให้แล้ว อันนี้เอาไปของมาใส่กินดอก คือถุงนะ
เพราะได้มีหมากอ่อนป่ะเนี่ย มีหมากอ่อน
บ่หลาย
กกตาลกะสีแคมทาง
เออ
รถเพิ่นกะกาย
ข้างล่าง ป่ะเนี่ย
ว่าลงไปตัวไหน
เนี่ยหมาก
ไหน
โอ้หาสาหัวก่อน
สบายดีพี่น้องไอ้ต้น
อะไร ฉันไม่ใช่บ้านอันนี้
มันจะยังว่าฝ่ายจะเกิดแล้ว
อะไรออกนะแม่สบายมันบ้านติดโควิดไปเจอ
นี้จ้ะ
ติดแต่ใด ค่อยขึ้นเป็นจิตติมือนะ
ไปพันดูซุ เมื่อสิบ่ได้กิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขี่งัว
ก็บ่าวสิเอา
แล้วนะ หาเป็นคำนี้
บ่แม่นแล้วตัวผู้พัน ผู้พันบ่ได้
อยากตามใส่หัวดิ
กินปั่นโอ้ย
ได้เลยเด้อ
เปลี่ยนต่อ
อีกว่า
เออ ไปเลย
โอ้ย
โอ้ยกูยังไปได้พี่กายนะกูกับไป
ก็เอาต่อกันไปเลยเอ้ย
บ่ขึ้นนะต้น
เด้มึงพันลงเห็นตีนมึงน่ะ เออ ไม่ได้ยินด้วยน่ะ
โอ้ยเป็นว่าบ่แล้ว
ไปเด้อีบ่อยากเห็นหน้าดิ
ถ้าแต่อยากให้กูไปนะนะ
เจ๊ใส่แดก
มากี่โมง
เอามาทอดผ้าล่ะ
น้ำปลา
หมักตาลก็กินได้อยู่หมู่บ้านหนึ่ง <laughs> กกเดียวนี่ขนาดกกเดียวนี่ กกนี่ยังบ่เคยได้ขึ้นเลย
เหยียบพุ่นเหยียบพุ่นจับไว้จับไว้ตะบ้าเบิร์ด
เอาออกให้แน่แอม
เอายัง
มีลายในพันข่าวอยู่บ่เฮ้ย
เขา
หนุ่มบิ๊กไบค์เข้ามาได้
ไอ้หัว
ขาวขาวไอ้ฮิปเฮ้ย
อันนี้นะคงไฟเสือแซวนี่นะ
บาโอมบอกให้ขึ้นก็บ่ขึ้นนั่นแหละ
อ้าวรุ่นน่ะ
ปล่อยให้หัวหน้าขึ้นจนเมื่อย
อุ้ยผิดนะ
มือกระสั่นเลย
ว่าเอาพี่อย่างว่า
บาดอีกซ้ำบ่นำ
เอาของไผเนี่ยเอา
ขึ้นกุกตาลยามใดบาดยามนั้น
จงไม่กินอีกนะ
จะไม่ได้กินน่ะเด้อ
เดี๋ยวทางนอก
กินเข้าไปเข้าไป ก้มก็บ่มีเว้ย
แตก แหงเลย
พอแล้ว อันนั้นมันก็อยู่แดดแล้วแหละ ผู้จักป้องให้เฮากิน
กินน้ำลังดอก
ถ่ายที่น้ำรังไม่ใช่ผ่าหน่อย
โจ้
ผ่าได้ไหมสู เอาน่ะ
มาสิผ่าให้กินนี่
เออผ่าให้กินแน่นว่าก็ได้ผ่าบ่เป็นดอก
ผ่านี่นางงาม
ย่อมสวนะ ดีกว่าได้กินฟรี
นี่ผ่าซะนี่
อะไรวะจับมากิน
งานอะไรนี่ล่ะ
เอาสิผ่ามือจะพอ
โอ้ย จะรับได้แล้ว
ตอนถ่ายคลิปผ่ามือท้องเลือดหวานโอ้ย
เอาดีๆได้นะเอาดีๆได้
ว่าเห็นขับเอาเลยเขาเอาลงแล้วขี่รถขี่ซื้อผ้าเอามา
ไผ
มาได้ถ่ายผสมผสมสวัสดิ์มากินหมักตาลนำกันเดี๋ยวผู้สาวสิพาให้กินได้นี่
นิ้วมา
มาโหลดเคนไป
สูตรแต่บ่ซิ่งแล้ววะ <laughs> น้ำแตก
น้ำแตก
โอ้ยผ่าหมักตาลคือผ่าแนวนั้นมันก็บ่ได้กินน้ำมาแล้ว
เอาเฮาบ่ได้วางกินน้ำเว้ย
โอ้ เออว่าผ่าบ่เป็นบ่ยอมหับอีก
นี่เนี่ยตัวนี้
แถมหมากอ่อนกับผ่านี่พอดีฮะนี่
ออนนิว
นางงามหน่อยถือซะมือเฮานี่
แจ้งกองของหัว
เอาแอม
เอาทำไมเฮาเพื่อ
เอาตัวอยาก
นี่ผ่าตัวนี้
มาสิผ่า
ผ่าดีๆนี่
เบิ่งคนผ่า
เอาไม่ได้กินน้ำกินทั้งน้ำกินทั้งเนื้อเด้อ
ไว้ใจได้โลดหักพันมือตัวเอง
เดี๋ยวเด้
ไปไม่มาเอาเทนนะ
คันจะใส่มันไปคันเฮาใส่มันบ่ไป
เอารถเข็นมายังมาใส่หมักตาลนี่
ย่างไปคือกี่รถ ไป
เอาแล้ว
บ่เป็นตาสิกิน
ได้ในมือ
บ่ได้ได้เฮาขึ้นบ่เมื่อยสิมาเข็นเมื่อเบิดนี่บ่ได้ได้ ตกโหลดได้ <laughs> มีลายบ่ฮะ
เด้ลายเลยกลางหลัง
งูคิดลายนะงูกูคิดว่าขี่กระเดือน
โอ้ย
ยิง
ตาลโซ่แล้ว
ให้เอิดมาใส่นะ
อ่ะ เหลือ2 3หน่วย ยังเมา
ผ้าไว้เนี่ยก็อยากเด้
ได้กินอยู่ดอกนะ
มึงเกี่ยวกันกูผ่าไว้อะ ล้างอ่ะยัง
จับแล้วมาจับกล้องนี่สิถ่ายสิพาให้ มาจับ เพื่อน
นี่ยังกันนี่
เบิ่งเขาผ่าจานเขาผ่าแนวนี่
เฮาผ่าบ่เป็น
ฮะ
บ้านนี้ผู้นี้ผ่าให้กินก็ได้วะ
โอ้ยเดี๋ยวหมากเดียว
หมักเลี้ยว
หมากเดียวหลายเถื่อ
ผ่าเจ้า
โอ้จูค่ะ
มาเอาแอมมาผ้า
นี่นวลผู้ดีกินเย็นเลย
ผ้า
ถ่ายเฮากินนะ ผ้าผ่าแบบในโทรทัศน์บ่เป็นนะ ผ้าผ่าแบบเอาเป็นตาเป็นตา
โอ้ยมันแตกเนาะ
เอาไปขอถุงยาง
เอาไปแล้วเอาเมียนรถเมียนนั่นแหละเดี๋ยวจะพาเมื่อใส่ตู้เย็นเมียนกิน
เอาในถุงยาง
อะไรทุงไร
ไปเรียกว่าทุ่งย่างอันนั้นดอกมึง มันมี
แอมจับกล่องแอม
มึงเพิ่นจะเข็ดหยังว่าอีหยังละมือ
พระเฮ้ย
ยัง
สาว
ขาคนพระตา
มาบิ๊กส้วมกินอยู่
เอาวะ
อยู่นะ
เลื่อนมาเลย
หมอนิว
มันส่วนหลังหน้า
มันอ่อนเนาะ
อ่อนแล้วนี่10 มื้อพอดีกินเลย
บ้านเราว่ามันสิแก่
กระเป๋าไว้มันหอด10 มื้อ
แซ่บ
เดียวหวาน
อ่ะแอมจับ
เขาตี
หวานเหรอ
เขาตีไก่ได้
นี่พวกเกาะนี่
โอ้ยตาย
เออโอ้ย
อ้าวบ่ได้จะเอาไปถาบตีนกันนะโอ้ยก็ได้วะ
คือมัวมัวแต่
มาทางไหนต้น
มา
จับทางนั้นนะ
มามือมามือเขาย่ามเลยนะ
เขาย่างมาสุด
กินบ่ ตากล้อง
กินอยู่บ่
กิน
มาแล้วเนาะต้องอยากมาใจอยากมา เจ้าหลักข่อยก็หลักมา
ตัวอยู่นะโมงใจอยู่นะพองบ่
มืออยู่ยังพูด
ไม่
มันลอย
เมียเขาอยู่พูดเลย
อืมยังอ่อนๆ
นี่เห็นจะเจ้าอันเอ็นเขาผ่าแก่
นั่นให้หมักมันแดงๆนะ
แซ่บ
มันแตก
เรื่องสิผ่าคือเขาผ่า
บ่นี่มันอ่อน
ผ่าซับขางนะบ่
เออ
เอาไปได้ไปถือเข้านะไปไกล
ไปพันฉลังกันนะโหดโอ้ยเพราะว่ากินหมกตาดว่าขากันที่บ้านนะโมงบ่
ตัวเองอะตายแล้ว
เข้าบ่
สองหัวพ่อกูเราไม่แก่
เขาไม่ผ่าจนได้ว่าผ่าซับขาผมเรียกนิ้ว
ซับขางซับหัว
เมื่อพ่อ
งัดเลย
ไม่ผ้าเขาได้ใส่
เดี๋ยวกูผ่าไปเลย
อย่าเมื่อเลยได้ผ้าเขา
ไอ้กูผ่าด้วยนะมองมันคือเป็นผ่าม่วนแท้
โอ้ยก็ผ่าคือกันนั่นแหละ
สูตรกูดีกว่าเว้ย
งัดเลยบ่นี่
ผ่าแบบนี้
เออเนาะแนวนี้เนาะ
เบิ่งไว้นะสิผ้าบัดทำไปผ้าดูฮะ
สาวจอยแล้วปั่นสองยูทูบไปเลยติดตามเราฮอตพันแล้วไม่ได้ปั่น
แม่นบ่แม่นสองน้องมัน
สองเราสาวจอยสาวหนอก
เอาสื่อสื่อ โอ้ยบ่มีแหงเลย
โอ้ เป็นเลยเว้ย
มากินดูฮะ
เป็นแบบมั่ว
กินยาบ่ได้เขย่าขวด
อิหยังก็ อยู่บ่อยู่เพิ่นน่ะมันด่าเฮา
กำลังถ่ายคลิปอยู่
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ด่าเฮา
มาเจ้า
มาให้
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำ
มาเลยต้น
แวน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 ปล่อยบูมเลย
หมักตาลก็หลายซื่อๆเนาะหลายบ่เป็นตากิน มันอ่อนเบิ่งเป็นตาแก่
ตก
ผัดอ่อน
หอยทางนี้มันกูเสร็จ
มีอีกกกหนึ่งแต่บ่ได้ขึ้นเนาะมันเมื่อยบ่มีไฟขึ้น
ซื้อกินนะก็ได้
เด็กบิ๊ก
อ่ะบักบิ๊ก โอ้
กินหมักตาลเฮ้ย
กินแหละ
กินบ่ชวนโอ้ย
มาต้นไอ้แม่โจ้
เอาแบบนี้บ่
อย่าสั่นเต้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม ไว้ไปพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเพื่อสุขทุกคน ก็คือเป็นตากินอยู่ในระบาโอม
ดอกละฝันแล้ว